สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Bing Gamer TV วันนี้เป็นการรีวิวแพทประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด นะครับ มีการอเวก บัวขาวเข้าเข้ามานะครับ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่บัวขาวนะ เห็นดำๆอย่างนี้ไม่ใช่บัวขาวนะครับ เป็นลีนะครับ ไปดูกัน เป็นลีนะครับ มาจากเรื่องโงกุลนะ เออไม่ใช่ <laughs> มี skill อะไรบ้างไปดูกันครับ skill นี้นะครับ เพิ่มโอกาสโจมตีตอบโต้ของอัศวินทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตนเองได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดนาน สาม turn ทำให้ต้านทาน debuff ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ทำให้ศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงสุด เอช พี หนึ่ง นะ ผล นี้เป็นการเปลี่ยน เอช พี ของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหนึ่ง จึงไม่ได้รับความรับต้านทานความเสียหาย และกระจัด buff ทั้งหมดออกจากเป้าหมายนาน สาม turn skill นี้น่าจะเป็นการเพิ่ม cooldown นะครับ ก็นับว่าแจ่มนะ ลบ buff ของฝ่ายตรงข้ามนาน สาม turn เลยนะครับ skill ต่อไปนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมาย ก็นับว่าแรงนะครับ อืม ส่วน skill อเวนะครับ สร้างความ เรียกร่างแยกที่มีความสามารถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตนเองนาน หก turn สามารถ ใช้ได้ในกรณีที่ มีที่ว่างในทีมเท่านั้น ก็ รีนะ skill ก็ อืม เมื่อเราใช้ร่างโคลนนะในที่พื้นที่ว่างนะ ก็คือร่างแยก เมื่อเราตัวจริงตายนะ ร่างคนก็ ก็ยังอยู่นะครับ อืม ร่างคนก็ยังอยู่นะ ก็จะเสพเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตราบใดที่ตัวจริงตายก็ยังยังอยู่นะครับ ก็เป็นตัวที่น่าทำไหม ก็นับว่าเป็นตัวที่น่าทำนะ ก็เอาไว้ลงหอคอยกับหอใต้ดินนะ arena ผมว่าไม่น่าจะได้ลงนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมาะกับ arena มันเหมาะกับพวกหอคอยกับไต่หอคอยประมาณเนี้ยกับลงไต่ใต้ดินนะ โอเคนะ ผมก็ได้ทำอเวกไปแล้วนะครับ ถึงเลเวลสามสิบแปดนะ ก็ ก็พรุ่งนี้ก็จะทำเป็นสี่สิบนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ไม่รีบนะ ก็จะทำพรุ่งนี้เป็นสี่สิบ เอาตอนนี้ก็สามแปดไปก่อนนะครับ ไปดูซิว่ามีกิจกรรมอะไรอีกมากมายนะครับ กิจกรรมห้าร้อยวันนะครับ รอบนี้ก็เป็นกิจกรรมห้าร้อยวันนะ ก็คือแจกทั้งเดือนเลยนะครับ ก็นับว่าของแจกในรอบเนี้ย ดีจริงๆครับ ดีสุดยอดเลยครับ ผมยกนิ้วให้สองนิ้วได้เลยนะครับ วันแรกก็จะเป็นใบเลือก Seven Knights สี่ดาวเลยนะครับ วันที่สองก็จะเป็นเค้กสี่ดาวสองชิ้นเลยนะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครบเจ็ดวันก็คือหนึ่งอาทิตย์นะ แล้วก็จะมาของดีอีกที วันที่แปดเป็นใบเลือกสี่จักรพรรดิ นะครับ แล้วก็ มาอีกทีวันสัปดาห์ที่สามคือวันที่สิบห้าก็จะเป็นเป็นใบเลือกเอลิเซียสี่ดาวแล้วนะครับ ก็เขามาเด็ดอีกยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดก็เด็ดเหมือนกันนะครับ เป็นใบเลือกอุปกรณ์ที่ถูกปลุกเลยนะของสี่จักรพรรดินะ โอเค ส่วนสัปดาห์ที่สี่ก็มาเด็ดอีกทีก็วัน วันที่ยี่สิบสองนะ เป็นใบเลือก อัศวินที่ถูกปลูกนะหนึ่งตัวที่เรายังไม่เคยทำนะครับ อืม ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าน่าจะเป็นทางเกมนะ ว่าจะให้เลือก เหมือนเหมือนให้โหวตอะครับ ว่าเราอยากได้ตัวไหนนะฮะ ใน เหมือนตอนที่เปิดโหวตพยัคฆ์เมฆานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดโหวตไหมวันที่ยี่สิบเก้าหรือว่าจะเป็นการเลือก พยัคฆ์เมฆาหรือว่าตัวใหม่เข้ามาครับ ก็ยังไม่แน่นอนนะ เพราะว่ายังไม่มีการแจ้งนะ อาจจะเป็นใครก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าจะเข้ามาแบบวันที่ยี่สิบเก้านะ อ่า อีกทีก็วันที่สามสิบก็จะเป็นใบเลือก สี่จักรพรรดิสี่ดาวนะครับ นับเลยว่าเราอินทุกวันเลยนะ เข้ามารับนะ ว่าของแจกเนี่ยสุดยอด ผมยกให้เลย ก็มี อัศวินพิเศษ ห้าตัว ห้าชนิดนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเข้าไปดูซิกันพลาดว่ามีกิจกรรมห้าชนิดนี่มีตัวอะไรบ้างหรือเปล่า เหมือนวันที่ยี่สิบเก้ายังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ ก็รอดูติดตามกันแล้วกัน ว่าเขาจะแจ้งมาแบบไหน อัปเดตรีที่ถูกปลุกนะครับ อืม ผมก็ได้บอกแล้วนะ เมื่อปลุกพลังรีรับใบเลือก เอ้ยใบเรียกอัศวินหกดาวหนึ่งใบนะครับ เมื่ออัปเกรดรีถึงบวกสิบนะครับ ก็ได้ไปเลือกสี่จักรพรรดิหกดาว ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะ ได้รับรางวัลหลังกิจกรรมนะครับ อัปเดตปลุกสงครามบอส เมื่อเราเคลียร์สงครามบอส สามครั้งก็จะได้รับใบเรียกเครื่องประดับ สี่ถึงหก ดาวนะครับ ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ ของรางวัลก็ได้หลังอัปเดตนะ ตอนนี้สงครามบอสก็ได้มีการเปลี่ยนระบบใหม่นะ ได้ปรับระบบใหม่มา ในแต่ละวัน อืม ในแต่ละวันนะครับ เมื่อจบ เราก็จะได้ อืม ไอที่ไปแลกของนะครับ คือสัญลักษณ์ของบอสนะ เอาไปแลกได้เร็วขึ้น ทุกทีเราต้องมาต้องต้องรอจบสามวันสองวันใช่ไหมครับ แต่นี่ แต่ละวันก็จบก็จะได้เลยนะครับ ของแต่ละวันนะ เมื่อตีบอสเสร็จ รางวัลซีซั่น น่าจะได้เป็นทั้งกิลนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะ ไปลองไปตีตีกันอะว่าถ้าติดอันดับในเนี้ย เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะ แล้วก็กรณีที่เราลงสงครามบอสนะครับ ลงได้คะแนนที่ไม่พอใจนะครับ ก็สามารถรีรูบี้ได้ถึงสิบรูบี้นะครับ เพื่อเอาคะแนน ใหม่ได้นะครับ มันก็จะเอาคะแนนที่ดีที่สุดของเราอ่ะ คือคะแนนที่ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เรารี รูบี้สิบรูบี้ใช่ไหม เราตีได้น้อยกว่ารอบแรกที่เราไม่ได้รีรูบี้นะ เราเขาก็จะเอาคะแนนที่ดีที่สุดอะ รอบของรอบแรก มาแทนนะครับ ก็คือใช้อันเดิมอะถ้าเรารอบสองเราคะแนนดีกว่าเขาจะเอารอบสองนะครับ อืม แล้วก็ มีอุปกรณ์ อืมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อุปกรณ์บอสก็น่าจะเข้ามานะ อืม นี่ครับ อุปกรณ์บอสนะครับ ก็ใช้แลกตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อุปกรณ์ก็คล้ายๆ พอๆกับ Seven Knights นะครับ แต่ มี พี วี อี เข้ามานะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับกีวอลนะครับ พี วี อี ก็น่าจะเกี่ยวกับการลงบอสนะครับ ตีบอส แรงขึ้นบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ อืม ก็ พี วี อี ก็ไว้สามารถลงบอสนะครับ เพิ่มเข้ามาเพราะ option น่าจะเท่าๆกับอุปกรณ์ Seven Knights นะ ส่วนลีก็แจกหกดาวนะครับ ทางกล่องจดหมายนะ ก็เข้าไปรับกันด้วย เมื่อเรา ลงหอคอยไม่สิ้นสุด สิบ ครั้ง เราก็จะได้แร่เลอากับแร่แสงจันทร์นะครับ ก็คือ อย่างละชิ้นนะ ระยะเวลาน่าจะหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ไหมนะผมเข้าไปดูกัน ก็ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ได้แต่ได้อย่างละชิ้นนะ เมื่อเราทำเสร็จลงหอคอยสิบครั้ง ก็จะได้อัญมณีไปบวกอัญมณีหนึ่งชิ้น อ่า แล้วก็ได้ไปอุปกรณ์หนึ่งชิ้น อย่างละชิ้นนะครับ ชุดคอสตูม อืม ผมพับดูครับ ถ้าเราซื้อทั้งเซตนี่นะครับ จาก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บี้กับ เจ็ดสิบ โทปาร์ค เราก็จะได้ซื้อทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูบี้กับ สิบเก้า โทปาร์คนะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นตอนนี้ชุดยักษ์เมคาก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ผมข้างหลังผม มันเหมือนไอเนี่ยอะไรวะ อืมเหมือนอะไรวะ อะไรสักอย่างอ่ะไอ้ไข่หนอนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่หนอนดิเป็นเออคล้ายๆอาวุธเขี้ยวของเดโลเลยนะคล้ายเลยนะผมมันอ่ะอืม โอ้เราจะไปสนใจครับอะไรของมันเนี่ยโอ้ ไร้สาระเนาะ <laughs> ไปต่อเลยครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นจูปี้จูพีนะครับ หรือจูปี้วะ จูพีจูปี้เออนั่นแหละประมาณนั้นนะครับอืม ก็ตูมก็น่าสวยอยู่นะครับสวยอยู่สวยอยู่ ตัวนี้ก็เป็นซีเวียนะครับ อาวุธก็สวยอยู่นะครับอืมสวยสวยสวย สวยไปหมด อันนี้ไอรีนนะครับ อืม เทโอ อุ้ยเทโอตัดผมสั้น โอ้ ตัดร้านไหนเนี่ย ดาบนี่เหมือนมังกรฟ้าในโยไคไหมเนี่ยโอ้โหลอกเลียนแบบมาโอ้ยเจ้ย ก็เทพอีกแบบนะครับ ลินนะครับ อืมรอบนี้เธอมากับมังกรเขียวนะครับ อมชมพู กับวาเลนไทน์ของเธอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอลิเซียนะครับ อืม โอ้ยดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ถ้าซูมได้ซูมแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ชุดลีนะครับ มากับขาบอยโอ้โห ก็สำหรับคนสาย ชุดชอบชุดคอสตูมก็มาจัดจัดกันได้นะครับ มีก็มีหลีลียูริ ลูพี่ ซีเวีย ไอรีน เทโอ หลิน เอลิเซียนะครับ ที่ผมกล่าวไป แล้วก็พยัคฆ์เมคา สำหรับสายชุดคอสตูมนะ ก็มาจัดกัน กล่องนำโชคเมย์นะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะ สามารถ รับสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รูบี้ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ โทปานะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้ม อะไรที่ผมบอกว่าคุ้มอ่ะ ซื้อไปเถอะ แม่งคุ้มอ่ะ เออ พูดง่าย เพิ่มอัตรา drop อัศวินนะครับ ครับดูครับ อยู่ที่ร้านค้านะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คพิเศษนะครับ ก็ rate นี่ก็พยัคฆ์เมคาเอลิเซียเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้ รู้สึกว่า เออ rate ของพยัคฆ์เมคาเอลิเซียจะนานมากเลยนะครับเนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ส่วนแพ็คปกติก็เป็นรีนะครับ ก็ราคาเท่าๆกันนะ โอเค รอบนี้อลิสก็เป็นชุดประดับนะครับ เมื่อเราซื้อไอเนี่ยกล่องเมน้ำโชคใช่ไหม เราก็จะได้ปลด สองช่องนะครับ ผมได้ซื้อไปแล้วนะ ก็จะได้ ประดับ สี่ถึงหกดาวนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปดูก่อน อ๋อ สี่ถึงหกดาวนะครับ แล้วก็แบรนด์ไอรอบนี้นะ เมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นทีมถึงนะครับ รอบนี้เป็นทีม speed แทนนะครับ ก็จะมี เอส เซล่า หลิน เทโอ นะครับ ก็ลองมาจัดจัดกันดูนะ แก้ไขทีมของตัวเองนะ เมื่อโดนแบนนะครับ แล้ว แล้วผมได้ เช็คดูแล้วว่ามันมีระบบเข้าชมการต่อสู้ของเรา replay ด้วยนะนะครับ ก็ลองเข้าดูนะ น่าจะได้เริ่มสงครามกิลด์พรุ่งนี้นะครับ เมื่อเราสู้เสร็จเราก็สามารถมาดู replay ได้นะครับ กดตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ guild war ยังไม่ยังไม่มีไง มันเริ่มพรุ่งนี้ไง ก็ เมื่อเราสู้เสร็จก็เข้ามาดูกันได้ replay ว่าสงสัยว่าเราแพ้ได้ยังไง หรือ เพื่อนเราแพ้ได้ยังไง ชนะได้ยังไง ก็มาดูกันได้ย้อนหลังได้ replay นะ โอเค ส่วนกิจกรรมวาเลนไทน์ ยังอยู่ไหม กิจกรรมวาเลนไทน์ก็ยังอยู่นะครับ ก็ไปทำทำกันล่ะ กิจกรรมก็ไม่น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ รอบเนี้ยผมยกให้นิ้วเลยว่ากิจกรรมในห้าร้อยวันเนี่ยแจกดีจริงๆ เพื่อนๆก็คงจะคิดเหมือนผมเหมือนกันนะ ก็ไว้เจอกับ ผมใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้ามีผมก็จะมาทำนะครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่น่าจะทำนะครับก็ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Bing Gamer TV แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะ แล้วเจอกับบัวขาวใหม่ เอ้ยไม่ใช่ลี โจโจ้เย้ มาแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับผม